วันนี้ได้เริ่มมาหว่านข้าวกันนะครับ เมื่อคืนฝนตกแต่ตกไม่มากนักนะครับ เมื่อก่อนนี้ ปกติชาวนานะครับ ชาวนาชาวชนบทแถวบ้านนอก เราจะใช้ควายไถนา แล้วนาปกติจะเป็นนาดำนะครับ มันต้องตกกล้าหว่านกล้าซะก่อน หลังจากนั้นค่อยถอนแล้วเอามาปักดำอีกทีหนึ่ง ซึ่งขั้นตอนค่อนข้างจะยุ่งยาก เมื่อก่อนนะครับ หมายถึงเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้ ยุคพัฒนายุคสมัยใหม่แล้วนะครับ พวกวัวพวกควายตัวนี้รู้สึกว่าจะ น้อยลงแล้วก็หันมาใช้รถไถแทนครับ หันมาให้รถไถแทน เช่นว่าอย่างผมนี้ ผมไม่ใช้รถไถนะครับ แล้วนาดำก็ เปลืองแรงงานเปลืองต้นทุน ผมเปลี่ยนมาใช้นาหว่านนะครับ นี่ผมก็หว่านไปแล้ว หว่านเมื่อวานนี้ แต่เมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตกก็เลยเม็ดข้าวค่อนข้างจะจมบางส่วนก็ นกหนูมาแอบมาลักมาคาบมากินอ่าคาบไปกินนะครับ เพราะฉะนั้น ทางที่ก็ เวลาทำ หว่านกล้าเอ้ยเวลาหว่านเม็ดข้าวนะครับ ควรจะหว่านเสร็จแล้วก็ให้รถไถมาตีมาบดครับ หมายถึงมาปั่น เพื่อจะได้คลุกเคล้า ดินกับเมล็ดข้าวให้จมไปในดินนะครับ ว่าไง นี่เม็ดข้าวจมไปแล้ว สิ่งที่ได้คือเม็ดข้าวก็จะอุดมสมบูรณ์ไม่โดนแดดเผา และก็ไม่โดนนกหนู มาคาบมาแย่งไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีนี้ ที่นาของผมทั้งหมดนะ ทั้งหมดทั้งที่อยู่อาศัยทั้งหมดแปดไร่แปดไร่ แต่ผมแบ่งทำนา ห้าไร่นะครับห้าไร่ ปกติเวลาหว่านข้าว เขาจะใช้เมล็ดพันธุ์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลต่อไร่นะครับ แต่สำหรับผมนี้ ผมลดนะครับ ผมลดหมายถึงว่าหนึ่งไร่ผมใช้ประมาณยี่สิบหรือไม่ถึงไม่ถึงผมชอบข้าวแบบไม่ชอบข้าวที่ว่าหนาแน่นมาก เพราะเขาจะแย่งอาหารกันมากเกินใช้วิธีค่อนข้างจะ บานห่างเลยนะครับเห็นไหมครับไม่ถี่บางเจ้าชอบถี่แต่ว่ามันได้ผลประโยชน์ ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ถี่นี้มันจะได้ อ่าข้าวประมาณอาจจะเยอะกว่า แต่ว่า เมล็ดพันธุ์มันต้องใช้เยอะ แต่สำหรับข้าวผมแล้วหว่านแบบบางๆนะครับหว่านแบบบางๆ ไม่ต้องให้หนาแน่นมาก แล้วเวลาเขาเจริญงอกงาม เขาจะมีพื้นที่ในการหาอาหารนะครับ เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเอายังไงก็แล้วแต่นะครับหาตัวเองทำเอง เราอย่าไปเชื่อฟังคนอื่นมากนัก เราลองดูตัวเองว่าอะไรได้ประโยชน์ อะไรลดต้นทุน มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยว่า เชื่อคนอื่นบ้าง เอาตามใจตัวเองบ้างนะครับทำแบบสบายๆนะครับ รถไถก็กำลังปั่น กำลังปั่นนะครับ ส่วนที่นาเนี่ยก็ไม่ได้ทำนาอย่างเดียวนะครับ ผมก็ปลูกพวกพืชไม้ผลต้นมะพร้าว อะไรที่พอปลูกพอปลูกได้ก็ปลูกไม่ปล่อยให้ที่นาว่างเปล่าหรอกครับ อย่าง ที่ผมอยู่อาศัยฝั่งนู้น ผมจะปลูกกล้วย พวกกล้วยต่างๆหลายสายพันธุ์ผมไม่เลือกจะเป็นสายพันธุ์อะไรปลูกได้ผมปลูกทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยหักมุกกล้วยใดๆก็แล้วแต่ นี่นะครับต้นว่าโตนะครับว่าโต ลูกจะโตขนาดเกือบเท่านิ้วโป้ง สายพันธุ์อะไรก็ไม่ทราบนะครับผมไม่รู้จักชื่อ ก็เอาเมล็ดมาเพาะนะครับนี่ใช้เวลาประมาณสัก สามปีหรือสี่ปีแล้วนี่ คาดว่าน่าจะให้ผลผลิตไวๆนี้นะครับ ผมปลูกไว้สามต้นดีกว่าปล่อยให้ที่รกร้างว่างเปล่า ตัวนี้เป็นขอบสระนะครับ ขอบสระ ซึ่งว่าสระนี้เมื่อก่อนนี้ใช้ประโยชน์ หวังว่าเอาน้ำนี้ น้ำจากสระนี้แหละครับ ผมจะปลูกพืชผัก ตรงขอบสระนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่าอายุมากขึ้นก็เลย ใช้น้ำบาดาลปลูกบริเวณใกล้บ้านมากกว่าถ้าปลูกที่นี่มันจะไกลบ้านนะครับการเดินไปเดินมามันค่อนข้างจะลำบาก แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ที่ข้างๆถนนหรือที่ที่ว่า สามารถที่จะสร้างที่อยู่อาศัยไม่ควรขุดสระนะครับ เห็นไหมครับผมเสียดาย เสียดายว่าขุดสระเสร็จเวลาเราต้องการ อ่าสร้างที่อยู่อาศัยหรือสร้างโรงเรือนต่างๆบริเวณนี้จะต้องหาผมซึ่งลงทุนสูงมากนะครับสูงมาก ขุดสระเนี่ยทุนไม่มากแต่เวลาหาดินมาถมหาดินมากลบ ให้เป็นรูปเดิมนี้จะใช้ต้นทุนมากแล้วดินจะไม่พอนะครับ ถึงแม้ว่าดินเราจะไม่ได้ย้ายไปที่อื่นนะครับ ดินของผมนี่ไม่ได้ย้ายไปที่อื่นนะครับ หลังจากขุดแล้วก็มาทำเป็นขอบสระไว้ปลูกพืช เวลาต้องการกลบสระนี้ใช้ดินเดิมนี่จะไม่พอนะครับผมก็ไม่ทราบว่าดินมันหายไปไหนนะครับ ใช้ดินเดิมๆ กลบที่เดิม ปรากฏว่าดินไม่พอนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ พาชมเพียงเท่านี้นะครับ มีความสุขของเกษตรกรนะครับ